สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายน เริ่มกันตั้งแต่วันที่แปดกันยายนไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสี่กันยายน สัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีกรกฎนั้น ในสัปดาห์นี้ท่านจะพบเจอสิ่งใดบ้าง และสิ่งใดบ้างถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านต้องระมัดระวัง ต้องอย่าเข้าไปใกล้หรือแม้แต่มีสัญญาณบ่งบอกกับเรื่องนั้นที่กำลังจะเกิด ให้ท่านรีบแก้ไข ให้ท่านรีบเคลียร์ ในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายนนี้ ดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรมีทิศทางใด ในคลิปนี้เรามีคำตอบ ชาวราศีกรกฎเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนั้น คำทำนายคำพยากรณ์เป็นศาสตร์ความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ สำหรับเกณฑ์ดวงชะตาในสัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายนก็คือวันจันทร์ที่แปดกันยายนไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสี่กันยายน ชาวราศีกรกฎดูเหมือนว่าท่านจะพบเจอกับสิ่งที่เป็นเรื่องมงคลเข้ามาในดวงชะตาของท่าน ต้องบอกว่าหลากหลายเรื่องราวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะด้วยเรื่องการใช้ชีวิตความสบายอกสบายใจหรือแม้แต่ปัญหาที่เคยเป็นปัญหาอึดอัดติดค้างเหนี่ยวรั้งท่านอยู่ท่านได้แก้ไขได้เคลียร์ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเบาบางจางลงไปหลายสิ่งหลายอย่างในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคลที่จะเกิดขึ้นกับท่าน แต่ในคลิปนี้เราจะบอกถึงบางเรื่องบางสิ่งที่ท่านอย่าได้มองข้ามอย่าได้ประมาท ชาวราศีกรกฎในสัปดาห์นี้ถือว่าจะมีสามเรื่องราวที่ตัวท่านนั้นอย่าได้เข้าไปเข้าใกล้หรือแม้แต่สามเรื่องราวนี้มีโอกาสมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับท่านสูงอย่างมากขอให้ท่านระมัดระวังให้ท่านรีบแก้ไขท่านรีบเคลียร์ หากปัญหาทั้งสามเรื่องราวนี้ไม่เกิดขึ้นมา ดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าพุ่งแรง ดีอย่างแน่นอน เรื่องที่หนึ่ง ชาวราศีกรกฎในสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพอารมณ์การควบคุมอารมณ์สภาพจิตอกจิตใจของท่านค่อนข้างที่จะกระวนกระวายในสัปดาห์นี้ตัวท่านได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ในทิศทางลบส่งผลให้ตัวท่านนั้นมีความขุ่นเคืองใจหรือแม้แต่เกิดบางสิ่งบางอย่างทำให้ท่านหงุดหงิดง่ายหัวร้อนง่ายสิ่งนี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี สำหรับในเรื่องแรกชาวราศีกรกฎขอให้ท่านให้ความสำคัญท่านจะพบเจอกับปัญหาที่อยู่รายล้อมรอบตัวท่านหรือบางเรื่องบางราวเป็นปัญหาของคนอื่นที่ตัวท่านนั้นต้องพบต้องเจอไม่ว่าจะด้วยเรื่องการงานก็ดีหรือแม้แต่เรื่องการเงินการทองของท่านก็ดีจะมีคนเข้ามาวุ่นวายทำให้เกิดปัญหาได้ชาวราศีกรกฎหากจะมองไปในเรื่องการงานเป็นลำดับแรกท่านต้องระมัดระวังให้ดีระวังเรื่องอารมณ์ให้มากระวังอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์หัวร้อนเปิดกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์ท่านบางเรื่องบางสิ่งปล่อยผ่านได้ให้ปล่อยผ่านท่านอาจจะต้องทำงานพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาหรือเปลี่ยนสถานที่การทำงานไปทำงานข้างนอกเจอผู้คนมากหน้าหลายตาหลากหลายอารมณ์ขอให้ท่านระมัดระวังตัวท่านนั้นอาจจะเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหท่านอาจจะพบเจอใครทำอะไรรอบตัวท่านไม่เข้าหูเข้าตาไม่เข้าที่เข้าทางนิ่งไว้ได้ให้นิ่งเงียบไว้ได้ให้เงียบหากไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตหากไม่ใช่เรื่องของท่านยิ่งแล้วต้องระมัดระวังให้ดีระวังการที่ท่านนั้นแสดงสีหน้าสีตาหรือแม้แต่การพูดจากระทบกระทั่งกระแทกกันรวมไปถึงการที่ตัวท่านไปต่อว่าต่อขานไปกล่าวติเตียนอาจจะนำพาปัญหาใหญ่มาสู่ตัวท่านอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้สิ่งนี้ขอบอกขอเตือนระมัดระวังให้ดีเรื่องอารมณ์สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและหากจะพูดถึงเรื่องอารมณ์ที่หัวร้อนเกี่ยวกับคนในครอบครัวไม่ว่าสามีภรรยาท่านต้องค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาระมัดระวังการทำอารมณ์ฉุนเฉียวการพูดจาด้วยถ้อยคำรุนแรงหรือตัวท่านนั้นอาจจะพูดจาด้วยคำหยาบคายรวมไปถึงสมาชิกคนในครอบครัวในช่วงสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าท่านค่อนข้างที่จะมีอารมณ์โมโหง่ายกว่าปกติอาจจะมีคำพูดบางคำหรือกริยาท่าทางอาจจะดูเหมือนไม่เกรงอกเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงไปต่อว่าต่อขานลูกหลานเลี้ยโหลนอาจจะทำให้ผู้ปกครองของลูกหลานเลี้ยโหลนนั้นเกิดความไม่พอใจสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนระมัดระวังให้ดียิ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆท่านต้องระมัดระวังให้ดีการที่ตัวท่านนั้นมีอารมณ์โมโหหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆระมัดระวังอาจจะกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะมีเข้ามาเป็นบททดสอบกับชาวราศีกรกฎบ่อยหรือมากกว่าปกติขอให้ท่านระมัดระวังและยิ่งเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการงานสิ่งนี้ท่านต้องระมัดระวังใช้ความใจเย็นใช้สติมีเหตุผลอย่าตัดสินใจด้วยความเร่งรีบรีบร้อนหรือแม้แต่ความเร่งรีบไม่ว่าจะใครรอบตัวท่านเร่งรีบเร่งเวลาขอให้ท่านระมัดระวังอาจจะตัดสินใจพลาดได้สิ่งนี้ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีกรกฎระมัดระวังให้จงหนักในสัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายน สำหรับเรื่องที่สองในสัปดาห์นี้ชาวราศีกรกฎ ท่านต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางการเตรียมเนื้อเตรียมตัวของท่านให้ดีสัปดาห์นี้มีโอกาสที่ท่านจะพบเจอกับอุปสรรคเริ่มกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์กันเลยทีเดียวอาจจะเป็นการที่ท่านนั้นขึ้นรถไม่ทันหรือแม้แต่การจราจรที่ติดขัดรวมไปถึงตัวท่านนั้นอาจจะนอนตื่นสายหรือแม้แต่การเดินทางออกไปแล้วลืมสิ่งนั้นสิ่งนี้จนทำให้ท่านนั้นต้องย้อนกลับมาทำให้ท่านต้องเสียเวลาระมัดระวังให้ดีและในสัปดาห์นี้ตัวท่านอาจจะมีการประชุมอาจจะมีการนัดหมายบางเรื่องบางสิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องการเตรียมตัวการเตรียมเอกสารหรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ท่านต้องระมัดระวังอุปกรณ์ต่างๆมีโอกาสที่ท่านจะหลงจะลืมจนนำพาให้ท่านนั้นต้องเสียเวลาย้อนกลับมาก็ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีกรกฎระมัดระวังให้ดีรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นจะไปยังสถานที่ต่างๆนอกจากท่านควรที่จะเผื่อเวลาไว้แล้วท่านต้องระมัดระวังข้าวของเครื่องใช้แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินสิ่งของเอกสารสำคัญมีโอกาสที่จะวางหลงวางลืมตกหล่นสูญหายสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีกรกฎระมัดระวังให้ดีเพราะในสัปดาห์นี้เรื่องสิ่งของหายหรือการเตรียมตัวตัวท่านจะพบเจอกับปัญหาค่อนข้างบ่อยและมากสิ่งนี้ขอบอกขอเตือนให้ท่านระมัดระวังให้ดี สำหรับเรื่องที่สามชาวราศีกรกฎในสัปดาห์นี้ขอให้ท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับสัตว์มีพิษต่างๆแมลงมีพิษต่างๆสิ่งนี้ท่านต้องระมัดระวังให้มากสัปดาห์นี้ดวงชะตาท่านค่อนข้างสมพงษ์กับสัตว์มีพิษ มีโอกาสที่ท่านนั้นจะพบเจอเรียกได้ว่าวันเว้นวันหรือเจอบ่อยมากกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์มีพิษแมลงมีพิษงูเงี้ยวเขี้ยวขอนในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์พบปะมากกว่าปกติขอให้ท่านระมัดระวังรวมไปถึงตัวท่านอาจจะได้รับความเดือดร้อนหรืออันตรายจากสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของท่านเองที่ออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนจนทำให้ท่านนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาหรือแม้แต่ตัวท่านต้องรับผิดชอบค่าเสียหายต่างๆรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของเพื่อนบ้านหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงสัตว์จรจัดต่างๆอาจจะทำอันตรายกับตัวท่านได้ในสัปดาห์นี้ขอให้ท่านระมัดระวังหลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยงอย่าเข้าไปใกล้ยิ่งสถานที่อันตรายอันตรายมืดรกทึบหลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยงสัญจรในเส้นทางอื่นสิ่งนี้ก็ขอบอกขอเตือนในสัปดาห์นี้ถือว่าชาวราศีกรกฎมีโอกาสพบปะกับสัตว์มีพิษแมลงมีพิษสิ่งนี้ขอบอกขอเตือน และยังคงครอบคลุมไปถึงอาหารการกินชาวราศีกรกฎบางท่านที่ทานเนื้อสัตว์บางชนิดไม่ได้ในสัปดาห์นี้จะทานอะไรก็ขอให้ตรวจขอให้ดูให้ดีระมัดระวังทานเนื้อสัตว์ที่ท่านทานไม่ได้โดยความบังเอิญอาจจะทำให้ท่านนั้นเกิดอาการแพ้เกิดอาการคันจนทำให้ท่านล้มป่วยเจ็บป่วยได้สิ่งนี้ขอบอกขอเตือน ให้ชาวราศีกรกฎระมัดระวังให้ดีในสัปดาห์ที่สองของเดือนกันยายน สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นในเมื่อดวงชะตาท่านจะดีก็อยากจะให้ดีแบบสุดๆแต่ท่านนั้นมีโอกาสมีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะพบเจอกับสามเรื่องราวสามปัญหานี้ ก็ขอให้ท่านแก้ไขให้ท่านรีบเคลียร์หากทั้งสามเรื่องราวนี้ไม่เกิดขึ้นมาดวงชะตาท่านแรงดวงชะตาท่านปังอย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีกรกฎ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาซึ่งคำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่ คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ